มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานไปเรียกคนมาฟังดิไปเรียกคนฟังดิมีเงิน
ไปเรียกคน ดู
เท่าไหร่ก็ช่วยกันโดเนทเป็นทุนการศึกษาให้หนูได้นะครับผมตั้งใจร้องมากๆเลยนะครับเพลงนี้
ต้องได้ตังค์ก่อนใส่เงินมาก่อนครับมันจะได้มีกำลังใจในการร้องเพลง
ใช่ครับผมไม่มีแรงจะร้องเลยครับตอนนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ยังไม่ได้ร้องกันไป100,000อะเนี่ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับผมจะร้องแล้วครับ
ขอลูกคอแบบ18ชั้น
โปรดเอาส้นตีนยัดปากให้ผมที ขอเพลงได้นะครับมีใครจะขอเพลงไหม
ได้หมดทุกเพลงหรือเปล่าครับเนี่ย
แต่ผมได้หมดทุกตัวครับ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ใจเย็นครับพี่
อย่าตีกันนะเว้ยเฮ้ยบัวลอยมันทำย
เบาพี่ ผมไม่อยากเรียกซอหอมา
เฮ้ย
ากมันทำจากกะทิของไทย
อ่า
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
บัวลอยมันอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมกว่าจะได้ถุงหนึ่ง
เพลงคนบ้านเดียวกันครับคนบ้านเดียวกัน
เอาคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่บัวลอยแนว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  ว่าคุ้มแล้วมั้งไปเลยไหมไปเลยไหม
เนี่ยคุ้มไปเลยไหมล่ะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วจูไปแล้วจ้า แนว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  บัวลอยไปแล้วเว้ยเหี้ย 170,000
กูไปแล้ว อีเหี้ย ลองโง่ๆได้170,000
พูดที่อะไรนะเมื่อกี้
อ้าวเปล่า